ราคาพุ่งถึง หนึ่งล้านสองแสนบาท จากผลงาน NFT ของ Line Sensor สร้างเสียงฮือฮาได้ไม่น้อย ในงานประมูลครั้งแรกที่วงการศิลปะไทย ขานรับเทรนด์การลงทุนในโลกคริปโตเคอเรนซี หลังเป็นที่สนใจในหมู่ศิลปิน และสร้างรายได้มาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้กลุ่ม NFT and Crypto Art Thailand ขยายใหญ่ มีสมาชิก สองแสน รายใน Facebook ผลงานศิลปินไทยอย่างเอฟคิสคลับภาพลิงเด็กของวิกวันชนะ ยังกลายเป็นกระแสไปทั่วโลก เปิดให้สะสม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว ขึ้นแท่น NFT แนะนำ หน้าเว็บแพลตฟอร์มใหญ่ OpenSea อย่างไรก็ตาม ไม่กี่เดือนหลังข่าวดีวงการศิลปะ NFT ก็เจอมรสุม ทั้งข่าวการปั่นราคา การขโมยผลงาน ไปจนถึงแฮชแท็กสายผลิตไม่เอา NFT ที่มองว่าแท้จริงแล้ว ผู้ซื้อไม่ได้ชิ้นงานศิลปะ แต่จ่ายเงินแลกโค้ดในระบบคอมพิวเตอร์เพียงไม่กี่บรรทัด พายุดราม่าลูกใหญ่ยังทำให้ประเมินกันว่า นี่อาจเป็นผลจากการเติบโตที่รวดเร็วเกินไปของ NFT Art ซึ่งเมื่อฟองสบู่แตกจะเหลือแต่ศิลปินตัวจริง และนักลงทุนคริปโตยังกระจุกในหมู่คนรุ่นใหม่ หากขยายฐานกว้างขึ้นได้ ตลาดนี้ก็อาจไปต่อ
ถ้าเราถามคนในโลก virtual โลก Metaverse เขาบอกว่า NFT มีค่ามากกว่า เพราะว่าของเหล่านั้นอ่ะมันเหมือนมันเป็นถาวรวัตถุ มันถูกฝังอยู่ในบล็อกเชน มันจะอยู่ของมันตลอดกาลประวัติศาสตร์ในขณะที่ภาพ หรือว่าของที่อยู่ใน physical เขามองว่าวันหนึ่งมันอาจจะบุบสลาย ถ้าเกิดเรามาถามคนในโลกปกติ collector traditional เขาจะบอกว่าของเนี่ย เขาให้คุณมูลค่ามากกว่า เพราะว่ามันจับต้องได้ มันโชว์ได้ วันนี้มันจะเป็นเรื่องที่ถกเถียงไม่จบว่าอะไร มันจะมีค่ามีราคามากกว่ากัน เมื่อไหร่ที่นักสะสมในโลกปกติเนี่ยกระโดดเข้าไป รุ่นใหญ่ที่มีกำลัง และรุ่นนั้นที่มีกำลัง ลองได้เจอกันและต่อสู้กันจริง ๆ แล้วเนี่ย ผมว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจและจะระเบิดระเบ้อไปเลย
แต่ก่อนเราไม่ได้แบ่งแล้วมันมีงานศิลปะอย่างเดียวคือ physical เนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็ยังยึดติดกับกับคุณสมบัติเดิมของของงานที่เรียกว่า physical อยู่ใช่ไหม แต่ถ้าเป็น NFT เนี่ยเราก็จะทำความเข้าใจกับเขาใหม่ แต่เราอย่าไปเอากฎเกณฑ์เดิม มาตัดสินเขาถ้าถ้าอย่างนั้นน่ะยังไงก็ไม่ยังไงก็ไม่เหมือนยังไงก็ไม่ใช่ใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ใช่ original ไม่ใช่อะไร แต่ความ original เนี่ยถามว่ามันคืออะไร อันนี้อาจจะคุยกันยาว
เพราะเป็นสิ่งใหม่ที่ทุกคนยังต้องการการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ จึงเป็นที่มาของชุมชนคนที่สนใจเรื่องของคริปโตแล้วก็ NFT ทั้งในโลกออนไลน์แล้วก็โลกจริงค่ะ อย่างที่ The Moon Cafe ที่นี่เนี่ยเขามีมุมนี้ค่ะ เขาเรียก NFT Gallery เอาไว้เป็นพื้นที่โชว์ผลงาน NFT ใครสนใจชิ้นไหนสามารถไปสแกนได้เลยค่ะ อย่างจอนี้เนี่ยแค่สแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถเข้าสู่แพลตฟอร์มการซื้อขาย NFT ได้เลย อย่างในจอตอนนี้เป็น Foundation นะคะ หรือว่าจะเป็นฝั่งนี้ค่ะ เรามีผลงานของศิลปินดังปามี่ค่ะ เขาเอาตารางทัวร์ตอนนั้นแผ่นนี้ฮือฮามากปี สองพันสิบแปด มาขายเป็น NFT ค่ะ
หลังแวดวงศิลปะและเกมออกสตาร์ท บุกเบิกตลาดเงินดิจิทัลล่วงหน้ากันตั้งแต่ต้นปี วงการเพลงก็ตบเท้าขึ้นขบวน อาร์ เอส ทำเหรียญของตัวเอง Grammy Love Is ประกาศทำ Music NFT เมื่อธันวาคมที่ผ่านมา มุ่งเพิ่มมูลค่าจากสินค้า Exclusive เหมือนที่ติ๊กชีโร่เบิกทาง ขายไฟล์กระดาษที่แต่งเนื้อเพลง รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ได้เงินคริปโตไป หนึ่งจุดห้า อีเธอเรียม หรือ สองแสน กว่าบาท อย่างไรก็ตามในมุมธุรกิจเพลง เทคโนโลยีหลังบ้านอย่างบล็อกเชนสามารถช่วยวงการเพลงได้ไม่น้อย เพราะเมื่อสร้างสัญญาซื้อขายดิจิทัลที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงขึ้นมาได้ ถ้านำไปใช้ในการวัดยอดสตรีมมิ่งหรือการซื้อขายลิขสิทธิ์ต่างๆ ก็จะลดโอกาสการปกปิดข้อมูล และสร้างรายได้กลับไปหาศิลปินได้มากขึ้น คนดนตรีสายคริปโตอย่างคัตโตะที่ประกาศรับค่าจ้างเป็นสกุลเงินดิจิทัลคนแรกๆของวงการมอง NFT เพลงเหมือนของสะสม แต่คนละทางกับการสร้างเพลงฮิต
ครับถ้ามองถึงเป็นซิงเกิลซิงเกิลเพลงผมว่าเอ่ออาจจะเหมือนเป็นงาน art ที่ผมว่าเหมือนเราสนับสนุนศิลปินซะมากกว่า คือเราชอบคนนี้แล้วเราก็ซื้อแต่ว่าถ้าอีกหน่อยขายซิงเกิลแล้วเนี่ย NFT มันก็คือมีแค่ชิ้นเดียวครับ ดังนั้นเนี่ยเพลงอาจจะไม่ได้ไปสู่คนจำนวนมาก เพลงที่ฮิตก็คือได้คนได้ฟังเยอะใช่ไหมฮะเรื่องของงานเพลงกับ NFT เนี่ยผมมองว่าอืมอาจจะต้องรอรอการตลาดแบบใหม่ๆ เข้ามาช่วย ถามว่าปิดประตูนี้ไหมไม่ปิดประตู
มันมีบางเพลงที่อยากจะให้ mass มากๆ แต่มันก็มีงานศิลปะบางประเภทที่เขาอยากจะ ส่งให้กับคนที่แบบเหมือน concentrate จริงๆของ NFT เนี่ยก็จะมีอะไรพิเศษละที่คนอยากเข้าไปหาซื้อกันเนี่ยทั้งในแง่ของงานที่เป็นตัวเพลงเองนะครับ งานที่เป็นเอ่อดิจิตอลอย่างอื่น พวกภาพพวกวิดีโอ หรือว่ากระทั่งบางอย่างเนี่ยยังบอกน้องๆเลยให้อยู่ตอนแต่งเพลงเนี่ยนะอยู่ทำเป็นเป็นช็อตเป็นช็อตสั้นๆ มันมีความศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่างอยู่นะฮะระยะยาวอันนี้ไม่แน่ก็ต้องดูเทรนด์โลกจริงๆ ซึ่งเทรนด์โลกมันก็มานะ มันก็ต้องมารอดูว่าในประเทศไทยมันเป็นยังไง
Google Trends พบว่าการค้นหาคำว่า NFT ทั่วโลกแซงหน้าคำว่าคริปโตในสัปดาห์ก่อนวันคริสต์มาส สะท้อนความสนใจโดยเฉพาะในประเทศแถบเอเชียแปซิฟิก และ NFT ยังกลายเป็นศัพท์แห่งปีของพจนานุกรมคอลลินส์ หลังถูกใช้เพิ่ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีที่คนบันเทิงและแบรนด์ดังระดับโลกประกาศก้าวสู่โลกการเงินและสินทรัพย์ดิจิทัล หากปีที่ผ่านมานี้แค่เริ่มต้น จึงยากจะคาดเดาว่า NFT จะพลิกวงการบันเทิงในระยะยาวอย่างไร อนาคตคือคำตอบ กริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน